อานิสงส์การฟังคำของพระศาสดาเนี่ย ที่ รวบรวมมาเนี่ย ก็มี มากพอสมควร นะ ทำเป็นแผ่นพับมาประมาณ13พระสูตรนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน13พระสูตรที่ ค่อนข้างมีประโยชน์แล้วก็โดดเด่น นะ เพราะว่าให้ผลเป็นรูปธรรม ใน กรณีที่บุคคลนั้นเนี่ยกระทำกาละ ในช่วงที่เขากำลัง จะตายกำลังกระทำกาละแล้วได้มีโอกาส ฟังคำของตถาคต พระผู้มีพระภาคทรงรับรองว่าสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำเขาจะสิ้น นะ ซึ่งถ้าสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำสิ้นเนี่ย คติของเขาก็จะไปเข้าสู่ปุริสคติ7ในปุริสคติ7เนี่ย นะ6พวกจะปรินิพพาน พวกสุดท้ายคืออุทธังโสโตอกนิฏฐคามี พวกนี้จะไปเกิดในสุทธวาสชั้น อกนิฏฐา รูปธรรมที่เห็นได้ก็คือที่พระอานนท์สังเกต นะ ที่ถามกับ พระพุทธเจ้าว่าเหตุใดภักขุณะภิกขุจึงมีอินทรีย์ผ่องใส นะ พระอานนท์เห็นด้วยตาเปล่าธรรมดาแล้วเห็นถึงความผ่องใสของอินทรีย์ของภักขุณะ ก็เลยถามพระผู้มีพระภาคว่า หลังจากพระผู้มีพระภาคเนี่ยเสด็จกลับไปได้ไม่นานภักขุณะก็ทำกาละลงคือภิกขุภักขุณะเนี่ย ป่วย ได้รับทุกข์ กำลังจะเสียชีวิต พระอานนท์ก็เลยทูลอาราธนาพระผู้มีพระภาคให้มาแสดงธรรมให้ หลังจากนั้นพระผู้มีพระภาคทรง แสดงธรรมให้นะ สักพักหนึ่งก็พระองค์ก็กลับไป นะก่อนแสดงธรรมก็ถามภักขุณะว่าทนไหวไหมภักขุณะบอกทนไม่ไหวนะ เจ็บท้องมากเจ็บศีรษะมากเหมือนคนเอามีดมากรีดศีรษะ เอามีดมากรีดท้องนะ พระเจ้าก็บอกว่าให้ตั้งใจฟังธรรมนะ แล้วก็แสดงธรรม จากนั้นพระองค์ก็จากไป หลังจากจากไปได้ไม่นานภิกขุภักขุณะก็ทำกาละลงแต่ชวีวันผ่องใสยิ่งนัก พระอานนท์ก็เกิดความสงสัยก็เลยไปถามพระผู้มีพระภาคว่า ทำไม ผิวพรรณอินทรีย์ของพระคุณภิกขุเนี่ยผ่องใส พระผู้มีพระภาคบอกว่าไม่ผ่องใสได้อย่างไร ก่อนพระคุณภิกขุจะได้ฟังธรรมเนี่ย สังโยชน์ห้าเบื้องต่ำเนี่ยยังไม่สิ้น ยังละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำไม่ได้ แต่เมื่อได้ฟังคำของตถาคตในช่วงมรณะกาเลในการแห่งมรณะแล้วเนี่ย นะ สังโยชน์ห้าเบื้องต่ำของพระคุณภิกขุเนี่ยก็ได้สิ้นไป จึงบอกอานิสงส์6ประการของผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำของตถาคต ก่อนสิ้นชีวิต นะ อานิสงส์6ประการจะแบ่งเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกคือพวกที่ละสังโยชน์5เบื้องต่ำยังไม่ได้ กลุ่มที่2คือพวกที่ละสังโยชน์5เบื้องต่ำได้แล้ว ใน2พวกเนี่ยจะแบ่งเป็น3ข้อ ทั้ง3ข้อเนี่ยเหมือนกัน ในกลุ่มที่ละสังโยชน์5เบื้องต่ำยังไม่ได้ก็คือปุถุชนธรรมดาแบบพวกเราเนี่ย ข้อที่1ก็คือ เขาได้เห็นตถาคต ตถาคตย่อมแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิง สังโยชน์ห้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้น นะ ในข้อที่2เขาไม่ได้เห็นตถาคต แต่เขาได้เห็นสาวกของตถาคต สาวกของตถาคตนั้นแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิง สังโยชน์ห้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้น วันนี้พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วอานิสงส์ข้อที่1เราไม่ได้ เรายังเหลืออานิสงส์ข้อที่2คือได้ฟังจากสาวกของตถาคต คำว่าแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดจนกระทั่งถึงคำว่าบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิงเนี่ย เป็นนิยาม ศัพท์ของคำว่าสุคตวินโย สุคตวินโย คำของตถาคตระเบียบวินัยของตถาคตเป็นไฉน พระองค์บอกว่า ก็คือธรรมะ ที่งามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด นะประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิง นั่นคือสาวกตถาคตเนี่ยนำคำของพระองค์คือสุคตวินโยเนี่ยมาแสดงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นชีวิต สังโยชน์ห้าของผู้นั้นที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้น นี่เป็นเหตุปัจจัยของ การที่อินทรีย์ผ่องใส นะ อานิสงส์ข้อที่3เขาไม่ได้เห็นตถาคต ไม่ได้เห็นสาวกของตถาคต แต่ตัวเขาเนี่ยใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะ นะ ตามที่ได้ฟังได้เรียนมาในกาละอันควรคือช่วงมรณกาเล สังโยชน์ห้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้น นะ ทีนี้การใคร่ครวญธรรมเนี่ยจะเกิดจากอะไร การใคร่ครวญธรรม จะเกิดได้ต้องมีการทรงจำ การทรงจำจะมีได้ต้องมีการฟัง ดังนั้นเราต้องได้ฟังคำตถาคตก่อนแล้วฟังเนืองๆจนกระทั่งทรงจำได้การใคร่ครวญจึงจะเกิดขึ้น นะ นั้นคือโยมต้องเสพคบบ่อย แล้วต้องมีความคล่องแคล่ว จนกระทั่งนำไปใช้ตอนตายได้ตอนตายก็จะระลึกถึงได้ นะ ในอีกพระสูตรหนึ่งจะคล้ายๆกับพระสูตรนี้ซึ่งพระผู้มีพระภาคทรงรับรอง ถึงบุคคลที่ฟังคำของพระองค์ ฟังคำพระองค์บ่อยๆ เขาบุคคลนั้นเนี่ยกระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง นะ กระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น นะ ได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัยแล้วรู้ชัดเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความเป็นผู้ทุศีล บุคคลนี้จะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม นี้อยู่ในมิคสาลาสูตร มิคสาลาสูตรเนี่ยจะตัดเป็นบุคคล10จำพวกมีอยู่ในโลก บุคคล10จำพวกเนี่ยจะแบ่งเป็น5กลุ่ม กลุ่มทุศีลกลุ่มมีศีลกลุ่มราคะกล้ากลุ่มมักโกรธกลุ่มฟุ้งซ่าน ใน5กลุ่มนี้จะแบ่งเป็น2พวกกลุ่มละ2พวกพวกฟังกับพวกไม่ฟัง นะ ถ้าเราเป็นคนทุศีล แล้วไม่ฟังคำตถาคต พวกนี้จะไปทางเสื่อมอย่างเดียวไม่ไปทางเจริญ ถ้าเป็นคนทุศีลแต่ฟังคำตถาคต นะ มีคุณสมบัติตามที่พระองค์บอกเมื่อสักครู่นี้ คนคนนี้จะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ตัวอย่างที่พระผู้มีพระภาคทรงยกให้ก็คือ อิสิทัตตะกัปปุรานะไปเป็นสกทาคามีบุคคลได้กายชั้นดุสิต นะ ดังนั้นเวลาเรามีข้อจำกัดในเรื่องของการเป็นผู้ทุศีลก็ตามการราคะกล้ามักโกรธหรือฟุ้งซ่านก็ตาม วิธีแก้มี ก็คือให้กระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น ได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัยคือได้สมาธิบ้างชั่วครั้งชั่วคราวนะ แล้วรู้ชัดเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความเป็นผู้ทุศีล หรือราคะกล้ามักโกรธและฟุ้งซ่าน คนคนนี้จะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมนะนี่คือวิธีแก้ อีกพระสูตรหนึ่งที่คล้ายๆกันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุตตะการฟังเหมือนกัน ก็คือ บุคคลนั้นเนี่ยฟังคำตถาคตหนึ่งเนือง จนคล่องปากจนขึ้นใจ และแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ สี่คุณสมบัตินี้ ฟังคำตถาคตหนึ่งเนืองนะอันที่หนึ่งแล้วคล่องปาก คือพูดด้วยวาจาพูดได้ตลอดนะแล้วขึ้นใจนึกขึ้นเมื่อไหร่นึกได้เหมือนสุดคูณเราท่องสุดคูณเนี่ยนึกเมื่อไหร่นึกได้ แล้วแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นทิฏฐิคือความเห็น คือเข้าใจ ในเนื้อธรรมที่ตนเองเนี่ยเสพคบ สี่คุณสมบัตินี้ พระผู้มีพระภาคทรงรับรองว่า บุคคลนี้แม้จะมีสติหลงลืมเมื่อกระทำกาละ ก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่ง บทแห่งธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏแก่เธอผู้มีความสุขในภพนั้น สติบังเกิดขึ้นช้าแต่การบรรลุธรรมย่อมบังเกิดขึ้นได้ในเร็วพลัน บุคคลคนนั้นเนี่ยจะบรรลุคุณวิเศษในเร็วพลันในภพ เทวดา ที่เขาไปเกิด แล้วเขาระลึกถึงบทแห่งธรรมที่เคยคล่องแคล่วในสมัยเมื่อเป็นมนุษย์ ดังนั้นสมัยเป็นมนุษย์โยมจะต้องสร้างความคล่องแคล่วในการฟังคำตถาคตหนึ่งเนือง แล้วต้องคล่องปากแล้วต้องขึ้นใจ แล้วแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น อันเนี้ยยังไม่เป็นโสดาบันแต่จะไปเป็นในภพหน้า ซึ่งเป็นภพที่เป็นเทวดา นะ งั้นในพระสูตรนี้ก็จะ มีอยู่ใน พระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐนะหรือในพระไตรปิฎกฉบับภาษาไทย นะซึ่งเราสามารถหาอ่านได้